โอ้ยลูกค้าอยู่นี่นี่เอง สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะเด้อ
เออ
มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ
ร้านยายเตี้ยไหมร้านใครเออยายเตี้ยนะจ๊ะ
ร้านยายเตี้ยนะคะ เปิดก๋วยเตี๋ยวเราแซ่บเด้อค่ะเด้อ
อร่อยนะอร่อยนะมาเลย
แซ่บแซ่บผู้ใดมามาเลยเด้อ
เออไพ่มากับมาโลดเซฟ
การันตีจาก
เออ
ลูกค้านะคะเบิ่งลูกค้าเป็นแถวเลยค่ะ
เอออร่อยอร่อยอร่อยลง YouTube เลยแบบนี้
เอออยู่นี่หมดเลยลูกหลานไผหมดบ้านอยู่นี่เบิดนี่
เอออยู่นี่เลยอร่อย เอออยู่นี่
โอ้ยคอยก็ตามหาหมดบ้านอยู่นี่เนาะ
เออก๋วยเตี๋ยวแซ่บเลย
ลูกค้าเนี่ยพวกน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
เปิดแซ่บบ่คะ
แซ่บ
อร่อยไหมคะเนี่ย
อร่อยครับ
เออหลบกล้องดีมากเลยอ่ะ โอ้เนาะ
น่าลูกค้าก็เลย ลูกค้าใจมาปะโถโตะ
โต๊ะลูกค้าทุ่ง ปอะไรอะไรบ่เลยเนาะดงเลยเนาะอ้อยเนาะ
มีมาเออ
เออเนาะบ้านนี้ก็บ่มีคนอยู่ห้างเด้อข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ
เออบ่มีพายุแล้วห้างเบิดบ้านเบิดเมือง้แล้ว
โอ หมดบ้านเฮานี่ห้างเบิดเนาะ พี่ลึกนะบ้านเฮาน่ะเด็กน้อยก็เบิดหมู่บ้านมีซ้ำนี่บ่
เออลายก็นี่แหละเขาเมื่อไปแล้วเมื่อกี้นี่แหละ
ฮะปอด
รอบนู้นเต็มแล้วนี่รอบสองจ้า
พวน
เออ
โอ้ยเนาะ
เต็มเต็มเต็ม
ร้านเพิ่นก็สะอาดสะอาดเด้อค่ะเด้อ
เออ
โอ้ยเสียดายมองอยู่มองกินมองเคยเล่น มองเคยเล่นเด้อตรงนี้นะแต่ก่อนนะ
สะอาดสะอาดไม่สวยไม่ได้ไม่ผ่าน
บ้านหลังนี้นะคะนี่ เคยอยู่เคยกิน น้ำกันแต่ก่อนเนาะค่ะ โอ้โห เบิ่งเด้อเบิ่งรอบ
ได้
รอบรอบร้านเพิ่นก่อน หัวเพิ่นก็ย่างดีเลยหัวเพิ่นก็ได้ ไม่สามารถเล็ดลอดไก่ยังเข้ามาไม่ได้นะคะ พวด
ลังเด้อตีเด้ออามาเซิร์ฟจ้า เซิร์ฟกินก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
ดีกำลัง
มา
เออมามามา
ใครคิดว่าหล่อก็โชว์ไปใช่ไหม
เออกระดาษเช็ดซูก็ไม่ได้ซื้อลืมแล้วไม่มี
พวด เดี๋ยวจะมีขนมแจกให้นะคะเด็กๆค่ะแต่เหลือมาเยอะแล้วนะคะเด็กๆ
เออนึกแต่ตาลงทานเหรอ
อาบูต้าแล้วก็แจกไปทั่วทีปเหรอ
มากขนมเหรอ
ไม่เดี๋ยวอันนี้แม่งรถทีเดียว
แหมโอ้เด็กๆเลยกินก๋วยเตี๋ยว
เด็กๆเขาไม่อยากกินเขาหลบกว้างหมดเลยอ่ะ
เออ
โอ้
กินขนมเลย
เดี๋ยวทำคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะลูก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ก็ติดกับ โอ้ยติดถนนเลยนะคะนี่ โอ้ย บ้านหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่แล้วจ้ะ เพิ่นย้ายถิ่นฐานไปแล้วเพิ่นสิขายเด้อค่ะนี่ เพิ่นสิขายอยู่แต่บ่มีคนซื้อนะคะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยฮ้อนหมู่บ้านมาดามเมืองโพก็ได้ มีแต่เฮือนห้างเต็มเบิดทางพุ่นก็ห้างเบิดนะคะเนาะ ก็สิบ่ค่อยมีคนอยู่ปานใดเนาะ นี่ อดีตแต่ก่อนกับมาดามกับบ้านอยู่ตรงนั้นค่ะบ้านมาดามเมืองโพค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเจวอนเนาะ ที่เคยเล่นเคยอยู่น้ำกันแต่ก่อนค่ะบ้านหลังนี้ใหญ่มากสมัยนั้นนะคะ บ้านหลังนี้ประมาณอยู่ที่35 ปีนะคะ35 ปีจำได้ ตั้งแต่เขาสร้างวันแรก เพราะว่าบ้านเฮาใกล้ๆกันเนาะค่ะ ห้างเบิดค่ะพี่น้อง โอ้ค่ะนานๆจะได้มีรถสักคันหนึ่งมาแล้ว แดดอย่างรุนแรงฮ้อนแห้ง อ่ะเราไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อดีกว่า
โอ้โหลามจังเลย
เดี๋ยว เอาขนมให้เด็กๆก่อน แจกขนมให้เด็กๆก่อนนะคะ ขนมก็เหลือไม่เยอะแล้วแจกทั่วทีปทั่วแดนนะคะ
โอ้ขนมนี่มาดามนี่
ขนมก็แจกทั่วทีปทั่วแดนจนไม่เหลือแล้วเหลือ เท่านี้ประมาณเท่านี้
เออ
เหลือไม่เยอะนะคะกินยี่บาทเด็กน้อยนี่
กิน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 อร่อยมากเลย
อ๋อกินครับเมื่อกี้หลบกล้อง อ่ะแบ่งกันแบ่งกันค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ย แบ่งกันนะ อ่ะแบ่งกันกี่อันกี่อันก็แบ่งกันลูกอ่ะเพราะมันเหลือน้อยแล้วลูกแบ่งกันนะคะ
เออเออขอบคุณ เออ
แบ่งกันค่ะแบ่งกันได้ทุกคนค่ะ
กันแบ่งกัน
ให้บอกอ้นนั่นเลย
อย่าญาติอย่าญาติ
มันได้คนละกี่เม็ดก็แบ่งกันลูก
เออ
ไม่ฮะ
เออ ก๋วยเตี๋ยวมาดามนี่ก็ตั้มก๋วยเตี๋ยวมาดามนี่ไหน
มามามา เออตำก๋วยเตี๋ยวที่บะไก่
เออเดี๋ยวด้วยเกอมาดามเออแม่ไปเจียญี่ปุ่นพอดีร้อนๆเลย
โอเคเนาะมีน้อยแบ่งกันค่ะ
เออ เออแบ่งกันแบ่งกัน
เนาะ
มา
บ่หลายปานใดมื้อนี่
อืม
ก็แจกเบิดแล้วล่ะเหลือบ่หลายปานใด
เออเออเรื่อง
แต่ผู้ละจักเม็ดเมื่อกี้
ได้เยอะ
โอ้ผู้สามผู้สี่
เยอะ
น่ะพอได้อยู่เนาะ
ได้เยอะได้เยอะ
ได้จักเม็ดลูก ได้ซ้ำกันหะละ
ผมได้สี่
ครับ
กินด้วยกินด้วย
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณแล้วขอบคุณขอบคุณเออ
นะ
อร่อยนะ
ค่ะ
ได้มาไง
กินก่อนเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนบ่ทางเพื่อ ฮะเอาข้ามไปกินเลยบ่
ฮะ
ไม่ไปกินนี่บ่ฮะ
ได้กินได้ปะกินเฮีย
เดี๋ยวแต่มากระเบื้องกูท่ายไปละ
อ่า
มาเลย
กินกว่าตัวอื่นผมจะด่า
โอ้ร้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้านเด้อค่ะเด้อเฮือนเพิ่นน่ะเฮือนซ่านเพิ่นน่ะ
เออ
สะอาดสะอ้านนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกค้าก็ตรึม
เริ่มเลย
มีแต่ใบกระเตาะเบิด
โอ้ยเด็กไทยทำให้ได้เนาะจนล้นลาดเลยเมื่อวานเนี่ย
อ่ะ แต่รถหลาน
มือเขายากนะมือเขายากกินเยอะ
ฮะมือล้างก่อน
อืม มือยาก
มาดาก็ไปปรุงก๋วยเตี๋ยวกันนะคะเนาะ
อืม กินเลยจ้า กินอร่อยๆเลย
กินหนัก
ขาหน้าเดี๋ยวโอ้โหลึก พูดพอลมแห่งกระเต้านางหน่อยเอ้ย
กินคือเด็ก
อืม
ได้บ่าวคือ เส้น
อืม ธรรมะเด้อ
โอ้ถอดเกิบนะ
บ่ทอดก็ได้ใส่เข้ามาเลย
แล้วต้องทอดแล้วเฮ้ย
ไม่เป็นไร
บ้านก็สะอาดบ้านนี้บ่ทอดเกิบจัง้ไดล่ะ
โอ ยบ่สะอาดสะอาดเนี่ยอะไรคือกันแหละ
กี่บาทโพสวรรค์
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
กี่บาท
กินเลย
ต้องถ่ายเกิบก่อน
ขี้เราเจอกระดาษเสร็จสู้เสร็จสู้
เดี๋ยวนะถ่ายเกิบไว้
อืม
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเด้อสะอาดสะอาดเลยค่ะนี่เกิบลูกค้านะคะเด้อ
อืม อืม
นี่เกิบลูกค้าทอดไปนี่นะคะ
เพียบเลยเกือบลูกค้า
เพียบเลยมาดามก็ทอดเกิบไปน้ำ
เออถอดเลยมาดามกันเลยเลย
ทอดเรียบร้อยนะคะต้องเฮ็ดตามกฎระเบียบเพิ่นนะคะเด้อ
เออเมนน่ะ
มาเอาเพิ่มเนี่ย
อืม
เนี่ยมาเอาเพิ่มนะคะแบ่งกันลูกแบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แบ่งกันค่ะ
คอยคอยคอย
โอ้ย
มีน้อยเราก็แบ่งกันนะคะยามหลายก็หลาย
นิว ไปโดน ไปโดนแล้ว
แบ่งกันลูก
ไม่ร้อนกว่า
มื้อหลังค่อยกินใหม่
กูใส่มึง มึงกูสีขอทีวีนี่
มาปรุงก๋วยเตี๋ยวกันบัดนี้
กินก๋วยเตี๋ยวสะก้อนกินก๋วยเตี๋ยวสะก้อน
กูมุ้ย เด็กบุกแล้วชุดเยอะ
เอ้ยตั้งกล้องไว้เลย
กูไม่กูได้นี่
ตั้งกล้องไว้เลย
ที่ได้หนึ่ง
ปรุงก๋วยเตี๋ยวนะปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ตั้งกล้องแล้ว
อืม
อีกเต่าเนาะ เอากูมากันวาดนะ
เห็นไหม จ้าจ้า
ว่าเอาเต้นเข้าไป
กดอินโคชิงโคแชร์
อืม เต้นเข้าไป
นิวนิว นิว
อืม
เนี่ยเอ้ย
ปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ
เฮ็ดกล้องไว้จนล่มเลย
ปรุงเลยชิมมาก่อน
ก่อน
เบิ้ง
ปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อน
มาเริ่มแล้ว
<laughs>
อืม
เอ้ย
เบิ่ง
อืม
เห็นชะดากบักนิว
นั่นก็ได้
เอ้ยเห็นเฟยนำ
อืม
เห็นบ่นี่
อืม
บ่เห็นหน้าเห็น
เห็นหน้าให้บอก
เห็นบ่เห็นมึง
เห็นหน้าเลยบ่
เป็นยา
เป็นเรื่องแต่วัดเดินทางมา
ให้เบิ่งเหยื่อ
โอ้แล้วก็มาดัง
บ่
อ้าว
เห็นหน้าให้บอก
ว้าก็ต้องทุ่มก็ดังไปเด้
เห็นน่ะ
เห็นบ่
เอาเป็นมาดังเหรอ
วะ
ได้ตะโกกูกลางตัว
ไปดีกว่า ให้เบิ่งเหยื่อ
โกกลางเหรอ
แม่น กูไปแจกขนมโกกลางกับบ้านเลยนะเขาเรียกอะไร โอ้ บ้านโพธิ์ทอง
บ้าน ไม่ใช่บ้านคนที่ไม่มีเหรอมีไหม
โอ้เจ็บเรื่อย
แจกไปเลยน้องเอ้ย
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเด้ออยู่ดีไม่แห้งนะคะ
ทำบุญ
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แก
ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
อืม น้ำน้ำพองก็บ่ได้เลยเนี่ยฮะ
เขาจัดเบี้ย
ปรุงเสร็จเรียบร้อย
อืมแก้วก็บ่มีแล้ว
ปาโต ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามภูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งค่ะ โทษ
โอ้คักคักร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยเนาะโหเนาะ
สะอาดสะอาดขนาด
สะอาดสะอาดเลยโอ้ลงไปถึงญี่ปุ่นไหมถึงไหม
ค่ะขนาดคน ถึงหมดแล้วเนาะ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวยายเตี้ยยายเตี้ยโพธินะหมูสามนะ ถึงเลยโอ้สะอาดสะอาดอย่างนี้เลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเนาะเอ้ย
สะอาดแล้วเนาะนะ
เออ
ว่าเดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวพอ
เออขนาดเลย อืม
พอจะจบเอาต่อ
แม่จะนับฟังเนาะ
เจเซม
คักเนาะเออเนาะเออสบายกลืนอ่ะ
นี่
นี่บอกเลย
เด็กๆเออต้นไม้ต้นอะไรเย็นสบาย
ยายชวนเป็นคนดักแล้วมีคนมากินเต็มเลย
แม่นจ้ะ
เออ
เนาะไฟ นี่บอกเลยยายชวนกันเป็นคนดักแล้ว
อืม เขาท่า